กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงก็จะมารีวิวจัดอันดับปืน META top 5 ประจำ Battle Pass ซีซั่นที่ 4 ในโหมด MP นะผม เอาละเราก็มาดูดีกว่าผมว่าในซีซั่นนี้จะมีตัวปืนไหนบ้างที่ได้มีการ top อันดับและก็นิยมกันในการเล่น rank ก็มาดูกันเลย มาเล่นกันกับปืนกระบอกแรกเลยผมในอันดับที่ 5 กับปืนสาย SMG กับตัว QQ9 ก็อย่างที่หลายคนนะผมได้รู้แล้วว่าหลาย patch มานี้เนี่ย QQ9 ได้มีการ buff เพิ่มความสามารถเข้ามาดีมากๆเลยผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของของแต่งแอนิเมชันของตัวปืน หรือแม้กระทั่ง damage ที่ได้มีการเพิ่มขึ้นมาจากการใส่พวก magazine หรือพวกนี้ ก็เลยกันว่าโอเค ตอนนี้ผม Q9 เนี่ยเป็นปืน SMG อีกหนึ่งกระบอกที่สามารถเล่นได้ดีใน meta ในช่วงนี้ก็หลักๆก็เนื่องด้วย damage ของตัวปืนเลยผมค่อนข้างที่จะไว้ใจได้ในการยิงระยะใกล้แล้วก็ระยะกลางนี่คือแบบตัวเจ็บเลยแหละ โดนปุ๊บๆนี่ก็คือแทบจะไปหวันได้ไวมากๆเลย แต่ด้วยตัวปืนผมอยู่ได้เพียงแค่ในอันดับที่ 5 เท่านั้นผมก็เพราะว่าตอนนี้ SMG มันก็ยังมีกระบอกหนึ่งครับผมที่อยู่เป็นตัวตึงและก็คุมตำแหน่งอยู่ บวกกับการใช้งานของตัว Q9 ถึงแม้ว่า damage มันจะแรงดีจัดๆเลยผม แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการคุมปืนซึ่งก็ยังให้ความรู้สึกในการคุมยิงยากในการยิงในระยะไกลอยู่ดีผมก็ความนิยมก็จะค่อนข้างแผ่วลงมาหน่อย แต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็เป็นปืนตัวท็อปตัวหนึ่งของ SMG ใน patch นี้ ในส่วนของแนวทางการบิวตัวปืนใน patch นี้ผมก็จะเป็นเน้นเพิ่มระยะและก็สาย control ของตัวปืนนะผมให้คุมง่ายหน่อยเพราะว่าตัวปืนเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้ว Q9 ผมแรงดีดแรงส่ายค่อนข้างที่จะเยอะมาก ถ้าเป็นมือใหม่ก็ยังไม่ค่อยแนะนำให้เล่นปืนนี้เท่าไหร่ผมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะต้องอาศัยประสบการณ์ในการคุมปืนระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าคุมปืนได้ผมรู้จังหวะใน timing ของการส่ายของตัวปืนเนี่ยบอกเลยว่าระยะไกลเนี่ยก็ยิงได้ damage ไม่แย่เลยผม 15-20 หน่วยโดนสัก 5-6 นัดขึ้นไปก็มีโอกาสปิดศัตรูในระยะไกลได้เหมือนกันนะ
Contact with enemy. Enemy contact.
UAV recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by.
และปืนกระบอกถัดมาในอันดับที่ 4 กับปืนสาย AR kilo 141 kilo นี่ก็ยังคงขึ้นชื่อผมเรียกได้ว่าเป็นปืนซึ่งสายแคมป์กึ่มๆกับสาย cover attacker ผมถือว่าเป็นปืนที่แบบตอบโจทย์ในการเล่นในหลายๆ สถานการณ์ด้วยกันผมก็ด้วยด้านหลังตัวปืนผม damage แรง การก่อกระสุนค่อนข้างดี ผมอาจจะเสียอย่างเดียวก็คืออาจจะเคลื่อนที่ช้าหน่อยแต่อย่างน้อยๆเคลื่อนที่ช้าแอนิเมชันก็ยังเร็วกว่าปืนตระกูลสาย LMG ด้วยกันผมแต่ ศักยภาพ ก็ดีกว่าปืนสาย
Sentry gun ready to deploy.
LMG เล็กน้อยนะใน patch นี้ ในเรื่องของการใช้งานผมถ้าเกิดว่าเล่นพวก gameplay ปกติเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่
Sentry gun deployed.
แต่เกิดว่าเล่นพวกโหมดยึดจุด ยึดฐานโหมดคุมโซน
Sentry gun ready for deployment.
คุมแคมป์หรือเป็นด่านที่ต้องเว้นระยะทางไกลๆ
Friendly Shock RC is coming.
มีจุดให้เราวิ่งดัก ได้มีจุดแคมป์ยิง
We tied for the lead. UAV recon ready for deployment.
บอกเลยว่าไคโลนี่ โคตรตอบโจทย์ เนื่องด้วย patch นี้อย่างที่ทุกคนก็รู้ว่าปืนที่เป็นตัว
Friendly Shock RC is ready.
meta top ครับผม ยิงระยะไกลต่างๆเนี่ยค่อนข้างโดน nerf ไปเยอะมาก มันก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยปืนนะผมซึ่งยิงระยะไกลดีๆเนี่ยมันเหลือแค่ไม่กี่กระบอก เท่านั้นซึ่งไค
Friendly Shock RC is coming.
โลเนี่ยก็เป็นหนึ่งในปืนระยะไกลที่ ยิง ดีและก็ยังคมๆอยู่ไม่กี่บอกที่ยังสามารถเล่นได้ใน
Sentry gun ready to deploy.
patch นี้นะในส่วนของแนวทางการบิวตัวปืนใน patch นี้ก็ยังคงเป็นสายเหมือนเดิมผมเป็นสายคุมโซนกึ่งๆแคมป์หน่อยเน้นเพิ่มระยะเน้นความแม่นยำการคุมปืนเพื่อให้ปืนนี้เนี่ยสามารถยิงระยะไกลได้อย่างแม่นยำก็เรียกว่าถ้าเกิดพูดถึงระยะไกลก็ปืนนี้ตอบโจทย์นะผมแต่ข้อด้อยของตัวปืนนี้ผมก็ค่อนข้างหนักเหมือนกันก็คือระยะประชิดนี่
Sentry gun deployed.
สู้ใครไม่ได้เลยผม
UAV online.
เนื่องด้วยแอนิเมชันนะผมแน่นอนว่าถึงแม้ว่ามันเร็วกว่า
Be advised, hostile sentry gun spotted.
LMG แล้วก็จริงแต่มันก็ยัง ถือว่าช้า
Keep on them.
อยู่ดีเมื่อเทียบกับปืนสาย
We're winning this one.
AR กับปืนสาย SMG เพราะฉะนั้นเวลาจะเล่นปืนนี้ก็ต้องระวังเรื่องของการเว้นจังหวะระยะทางกับเรากับศัตรูด้วยว่าศัตรูเนี่ยจะดันมาเร็วแค่ไหนนะถ้าเกิดเจอแบบเซอร์ไพรส์ดันโดดสายเนี่ยเราก็ยิงไม่ทันก็อาจจะตายเองได้แบบง่ายๆเหมือนกันนะ
Targets in sight. Enemy in sight.
และกระบอกถัดมาในอันดับที่ 3 กับหนึ่งในปืนลูกซองเก่าแต่ใน patch นี้กลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งหนึ่งนะผม กับปืนลูกซอง BY15 ลูกกระสุน slug โอ้ต้องเรียกได้ว่าใน patch นี้ผมนึกเรียกอย่างที่บอกไปว่า patch นี้ปืนยิงระยะไกลมันเหลือไม่กี่กระบอก เพราะฉะนั้นผมพอปืนระยะไกลเนี่ยมันหายไปเยอะ ถ้าเกิดว่าคนส่วนใหญ่ก็จะเริ่มเน้นการเล่นปืนระยะใกล้แล้วก็ระยะกลางเป็นหลักซึ่งแน่นอนระยะใกล้ระยะกลางผมมันเข้าทางอะไรใช่เข้าทางลูกซองครับผม <laughs> ซึ่ง patch นี้ลูกซองของผม BY15 slug นี่ถือว่าเป็นตัวชูโรงโคตรเดือด ด้วยการใส่งานของตัวลูกกระสุน slug ครับผมขอแค่การันตีว่ายิงโดนนะผม โอกาสตายนี่ก็แทบจะ 100% นะผมเพราะว่า damage แรงมาก แล้วก็ BY15 เนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องของความแม่นยำของลูกกระสุน slug อยู่แล้วผมเวลายิงระยะไกลเนี่ยคือแบบเอาง่ายๆว่าเป็นลูกซอง sniper เลยก็ยังได้สำหรับคนที่แบบแม่นๆพอผม แล้วก็ที่สำคัญผมในเรื่องของการใช้งานเนี่ยยังถือว่าแอบเล่นง่ายเหมาะกับผู้เล่นมือใหม่ด้วยผม เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นสายซูมยิงนะมันไม่ต้องกดอะไรเยอะผมคนที่เล่น2นิ้วเนี่ยก็สามารถเล่นได้อย่างง่ายดายแล้วก็การหวังผลของลูกกระสุนเนี่ยโอกาสโดน one shot one kill เนี่ยสูงปริ๊ดเลย ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยว่าทำไมตอนนี้เราถึงจะเห็นตัว BY15 เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะในการเล่น rank ครับผม โดยในส่วนของการใช้งานปรับแต่งของตัวปืนนะผมหลักๆเลยก็แน่นอนว่าต้องใส่พวก red dot ใส่กระสุน slug ที่เหลือก็เป็นตัวเพิ่มระยะยิงเน้นๆเข้าไปผมเพราะว่ากระสุน slug เนี่ยส่วนใหญ่ปืน BY15 มันแม่นอยู่แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องความแม่นยำผมค่อนข้างสูงจัดๆแล้วก็เป็นปืนที่แบบตอนนี้ถ้าเกิดว่าพูดถึงในเซิร์ฟจีนนี่คือเกลือน <laughs> ในส่วนของเซิร์ฟglobal ครับผมก็พอมีเล่นบ้าง เพราะคนส่วนใหญ่ global เขาจะเน้น AR ผมในส่วนของเซิร์ฟไทยเรา Garena ก็คงไม่ต้องบอกกับผมเยอะอยู่ดีถึงแม้ว่าอาจจะเห็นไม่ได้บ่อยเท่ากับตัว KRM ครับผม แต่อย่างน้อยๆช่วงนี้ก็เห็นกันเยอะขึ้นมากๆเลยนะจากการปรับล่าสุดมา และกระบอกถัดมาในอันดับที่2กับหนึ่งในปืน meta ยอดนิยมครับผมกับปืนคลิกซิก คลิกซิกอันนี้ก็เหมือนเดิมนะผมถึงแม้ว่าใน patch นี้จะมีการ nerf ลงในส่วนของตัว
We've taken the lead.
item ของแต่งแต่ แน่นอนนะผมผู้เล่นนะผมแค่ปรับของแต่ง ชิ้นเดียวเนี่ยมันไม่มีผลกระทบหรอกเพราะว่าเราก็เปลี่ยนไม่ใช้ดิของแต่งชิ้นที่โดน
Friendly Shock RC is ready.
nerf ผมไปใช้ชิ้นอื่นที่ไม่โดน nerf แทน <laughs> ก็เลยกันว่าโอเคผมคลิกซิกเนี่ยถึงโดน
Sentry gun ready to deploy.
nerf มาก็ยังคงอยู่ในอันดับที่ 2 ของ meta ในตอนนี้อยู่ดีผมด้วยตัวปืนที่เรียกได้ว่าโกงมาก
Friendly Shock RC is coming.
damage ดีลั่นเร็วความแม่นยำค่อนข้างสูง แล้วก็ยิงได้เกือบจะแทบจะทุกระยะเลยผมแต่ระยะไกลก็อาจจะแอบให้ความรู้สึกเล็งยากเล็กน้อยนะ
UAV online.
ในส่วนของตัว item ของแต่งใน patch นี้ผมก็จะเปลี่ยนจากใน patch ที่แล้วเยอะพอสมควรเลยหลักๆก็คือใส่พวกลำกล้องกระสุนความไวเข้ามาเพิ่ม magazine เยอะๆแล้วก็การ control ระยะตัวปืนนะผมก็จะมีหลักๆได้ตามนี้เลย
Sentry gun deployed.
ก็เรียกได้ว่า patch นี้เอาเรื่องครับผม พอใส่กระสุนความไวมาปุ๊บเนี่ยคือเวลายิงระยะไกลนี่คือตายเร็วมากเฮ้ย
UAV recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by.
น่ากลัว กว่าใน patch ที่แล้วอีกนะ <laughs> หลังจากที่ได้มีการเปลี่ยนของมาผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งในปืน AR เลยผมสำหรับผู้เล่นมือใหม่ก็แนะนำเลยผมจับกระบอกนี้เล่นใน rank ไม่ผิดหวังแน่นอนผมด้วยการใช้งานที่แบบมันเป็นสายสมดุล basic แหละเล่นง่ายแล้วก็ยิงง่ายความคล่องตัวค่อนข้างสูงเลย
Sentry gun ready for deployment.
และเราก็มาถึงกับในอันดับที่ 1 กันแล้วผมใช่แล้วก็น่าจะเป็นหลายคนเก็งเอาไว้ผมกับปืนสาย SMG กับตัว cbr4 patch นี้ผมเนื่องด้วยหลังจากที่ใน patch ที่แล้ว nerf มาก็ยังคงมีคนเล่นอยู่ patch นี้ก็เลยแบบปล่อยไว้แล้วกันอยากเล่นก็เล่นกันไปแล้วกันนะผมก็ยังคงเป็นปืนที่อยู่ในอันดับตำแหน่ง tier number 1 อยู่ดี ผม
We've taken the lead.
ปืนสมดุลบ้าอะไรที่แม่งไม่สมดุลเลย SMG ที่ยิงได้ทุกระยะ damage แรงเหมือน AR ผมก็เรียกว่า นั่นแหละเนื่องด้วยตัวปืนมี skin mythic ด้วยก็เลยเอาเป็นว่ารู้ๆกันอยู่ ปืนนี้ก็ยังคงอยู่ต่อ
UAV recon standing by.
ไปผมรอจนกว่าใน patch ถัดไปจะมีการ
Repeat, UAV recon is standing by.
nerf buff ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปพี่ลิง
UAV online.
spoil ในเรื่องของการ nerf buff patch หน้ามาที่เป็น ซีซั่น 5เนี่ยก็จะรู้ว่า
Friendly Shock RC is ready.
ตัว cbr4 มันก็ยังไม่โดน nerf อยู่ดีผมเพราะฉะนั้นปืนนี้ก็ยังคงน่าจะได้ใช้ยาวๆไปอีก 3-4 ซีซั่นด้วยกัน ถ้าเกิดว่ายังไม่มีการเปลี่ยนแปลง patch นะในส่วนของการปรับแต่งของตัวปืนก็ยังเหมือนกับใน patch ที่แล้วเลยผมเน้นเพิ่มระยะแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเยอะๆเพื่อให้ตัวปืนสามารถยิงระยะไกลได้อย่างแม่นยำเอาจริงถึงแม้ว่าเขาบอกว่าจะ nerf ยิงระยะไกลไปแล้วก็ตามแต่สุดท้ายเนี่ย คนเราก็ผมก็ ยังยิงแม่นอยู่ดี
Sentry gun ready to deploy.
ก็ยังเป็นปืน SMG ที่ยิงระยะไกลแล้วก็หวังผลได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนเดิมครับผม
Sentry gun deployed.
และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวจัดอันดับปืน meta top 5 ประจำโหมด MP ประจำซีซั่นที่ 4 ครับผม ก็เพื่อนๆคิดเห็นกันบ้างเกี่ยวกับปืน meta ใน patch นี้ก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยได้ที่ใต้ description นั่นเองนะ และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันได้นะครับผมทางใน Chanal YouTube แล้วก็ Fanpage Facebook นะ และส่วนนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว
Friendly Shock RC is ready.